ครับ มาดูสวนครับพี่น้องครับผม ทักทายครับ แบบนี้ครับผม แบบนี้ ที่มีแต่คนอิจฉาครับผม เสียงปลาบ่อนครับ เสียงปลาครับ แบบนี้ครับผมที่มีแต่คนอิจฉานะครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่ง กกไม้ครับผม แล้วก็หญ้าคาครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปชมข้างในนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดู เดินดูข้างนอกก่อน เดินดู กล้วยนะครับ นะครับท่วมหัวแล้วครับ ไม้สักครับ สักทองครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเขามาทับพี่ครับ ครับผมกล้วยครับ กล้วยครับผม ฟังเสียงนกฮ้องครับพี่น้อง เสียงป้าบอนนะครับ เสียงนกเอียงมุงครับ ธรรมชาติครับผม เสียงธรรมชาติไม่ต้องใส่เสียงเพลงครับ ไม่ต้องใส่เสียงเพลง ไม่ต้องใส่ซาวครับ เอาแบบธรรมชาติเลย พี่นาก็จะได้เฮ็ดกินหลายอยู่ครับ เห็ดปวกครับ เพราะว่า ได้เอาเชื้อมาโรยเยอะแล้วครับ ว่าพี่น้อง ชมข้างในสวนครับ โอ้ กล้วยครับผมธรรมชาติดีๆครับผมกล้วยปลูกแบบธรรมชาติเลยครับ ดูครับพี่น้องครับ มาเบิ่งหมองนี้ครับ โอ้มองทักน้ำฮดพักครับผม คลาสสิกมากเลยครับเฮ็ดเองครับผมทำแบบง่ายๆบ้านๆน้ำแห้งแล้วเด้อครับ น้ำไม่ไหลแล้ว นอกกล้วยครับกล้วยน้ำว้ายักษ์ครับผม งานพักครับ ผักสวยๆเลยครับนี่บัวรดน้ำครับ นี่ครับมองตักครับผมลงไปเห็ดโอ้โหง่ายๆครับ ง่ายๆครับผมอยู่แบบบ้านๆเนาะผักก็สวยครับ ผักเขียว สวยสดครับผม นี่ครับผมกล้วยน้ำว้ายักษ์หน่วยก็สีใหญ่ครับ แต่ว่าบ่หลายเครือนะครับต้นใหญ่แห้งเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ กล้วยพันธุ์นี้ไม่เป็นโรคไตพายนะครับ แบบนี้ครับผมชีวิตที่ มีแต่คนอยากมาอยู่อิจฉาครับ ถึงจะไม่สวยงามไม่เด่นเหมือนสวนคนอื่นเขา แต่เราก็ ปลอดภัยครับผมสวนธรรมชาติสวนเกษตรธรรมชาตินะครับปลอดภัย กล้วยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรธรรมชาติจริงๆนะครับ ธรรมชาติที่ น่าพิศวง ดูครับ ไม้สัก นี่ครับน้ำเต้าครับ เต้าลูกบักใหญ่ โอ้ เดินดู หญ้า หญ้าค่าหกครับพี่น้องครับ ไม่เผาไม่จุดครับธรรมชาติครับผม ดูต้นไม้ครับไม้ พยุงครับ พยุง ปลาครับปลาอยู่เยอะเลยครับ ปลาไม่ได้ไปไหนนะปลาอยู่ในนี่แหละ ปล่อยเยอะเหมือนกันครับหลายพันตัวอยู่ 4-5,000 ตัว ปลาตะนินปลาตะเพียน ปลาหมอ ปลาไหนก็มีครับ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาติครับบ่อใหญ่ครับ นะครับผมเป็ดมาเล่นแล้วก็แปลนดีครับ ผูกเปลโอ้นี่ผูก เอาเปลมาผูกนอนอูผูกนอนได้สบายเลยครับนี่ แล้วก็ เรียกว่าอะไรครับกางเต็นท์นอนได้วิวแล้วครับนี่น้ำก็ใส น้ำใสมาก น้ำแบบ คือเหมือนเราโทครับ สีเหมือนเราโท นี่ครับผูกใส่ต้นไม้นอนแล้วก็ตัดตรงนี้ออกให้เป็นแปลนครับ ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ผูกเปลนอนตรงนี้ได้เลยครับ ผูกใส่ต้นนี้ครับสองต้นนี้ ก็แข็งแรงนะครับนี่ ผูกเปลนอนทำให้ดีๆครับ แล้วก็ ตัดออกให้มันโล่งครับ ไม้พยุงครับตรงนี้ก็หลายต้นครับ ดูปลาในสระน้อยครับ ว่าพอที่จะมีปลาไหมครับ อันตรายครับผม ปลาก็มีบ้างโอ้นี่ปลาเข้ามาแล้วครับ เยอะอยู่นี่เยอะอยู่ครับ ลูกปลาหมอครับ ดอกไม้ก็สวย แห้งแล้วครับผม กับปลาในทุ่งนาครับ มันก็ยังอยู่นะครับไม่ไปไหนหรอก โคกหนองนาโมเดลครับผมทำใหม่ครับทำให้น่าอยู่กว่าเดิม ขุดตรงนี้แหละครับนี่ ขุดตรงนี้ครับโคกหนองนาครับผม น้ำแห้งรถแมคโครถึงจะลงได้ครับช่วงนี้ลงไม่ได้ครับ ปลาก็เยอะอยู่นะ ครับนี่อันนี้แคครับแคขาวครับ ปลูกไว้ก็ ไม่ได้กินนะครับปลูกธรรมชาติ แคขาว อันนี้กระท่อมครับเดี๋ยวจะรื้อออกครับขุดอยู่ครับ ทำใหม่ครับทำใหม่เอาใหม่ โครงการโคกหนองนาโมเดล กำลังจะเริ่มใหม่ เพราะว่างบไม่พอก็เลยขุดแค่นี้ครับงบส่วนตัวนะครับเนี่ย ไอ้ที่ขุดตรงนี้นี่คือเราทำ ทดลองดูว่าจะเป็นยังไง ออกมาเป็นยังไง อันนี้เราแค่ทดลองครับ เรายังไม่ได้เอาจริงครับ ดูครับต้นไม้ครับยางนา สวยครับยางนา กล้วยเราปลูกไว้ ก็สวย สาคูเราก็มี อันนี้แคนาครับ นี่ครับต้องขุดออกรื้อออก ต้องเก็บต้องอะไร หลายอย่างอยู่เหมือนกัน ทุกอย่างเราต้องทำใหม่ครับผม ทำให้ดีครับ แคนาครับนี่สวยครับ ร่องสวนของเราครับมีแต่ตะไคร้ครับตะไคร้ขาวครับ ตะไคร้ขาว เราเน้นแบบเกษตรธรรมชาติ เกษตรธรรมชาติปลูกต้นไม้ เน้นปลูกต้นไม้ครับ เราปลูกต้นไม้ พวกไม้ ยางนานี่โค่นแล้วครับนี่โดนลมมาครับโค่นแล้วครับ อันนี้แคฝรั่งครับ โค่นเลย เราเน้นแบบธรรมชาติ นี่ครับผม ไม้สักท่วมหัวละ ธรรมชาติจริงๆครับผม ดูครับมะเขือ ธรรมชาติ หน่วยสวย ครับ ไม่เป็นลูกเลย เดี๋ยวเราจะทำใหม่ครับกลับทำมาใหม่อีกครั้ง ตรงนี้เราก็จะเอาดินมาใส่ถม ให้เต็มนี่แล้วครับ ที่จอดรถมาก็จอดตรงนี้ได้ครับตรงนี้จะถมให้เต็มเลยครับผมถมมาจอดรถง่ายๆครับ ทำใหม่ครับลองผิดลองถูกครับ ครับเราจะถมตรงนี้ครับ ถมมาถึงนี่เลย ถมให้เต็มนี่เลย เวลารถมาก็จะได้สะดวกสบายครับผม สระก็อยู่ข้างในนู่นครับโคตรนาโมเดล เอาดินมาใส่ตรงนี้ให้เต็มเลยครับ จอดง่ายๆหน่อย ประมาณนี้ครับ